ญาญ่า เปิดโหมดแซ่บโชว์กล้ามท้องเฟิร์ม คอมเมนต์เต็มไปด้วย ต้องบอกว่าเป็นนางเอกสวยที่หุ่นเป๊ะมากๆสำหรับญาญ่า อุรัสยา และไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนเจ้าตัวก็เอาอยู่ ยิ่งช่วงนี้มีภาพแซ่บๆฮอตๆบ่อยๆ ยิ่งทำแฟนคลับใจละลาย อย่างล่าสุดญาญ่าก็เล่นเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟเลยทีเดียว หลังออกมาโพสต์รูปโชว์กล้ามท้อง ซิกแพคสุดคลีนแบบเต็มๆตา ในชุดท่อนบนเป็นบิกินี่มีสีเนื้อบางๆคลุมทับ ส่วนท่อนล่างเป็นกางเกงยีนขาดๆสุดคูลเดินชิลๆเฉิดฉายบนชายหาด พร้อมแคปชั่นว่า Island Girl at Heart งานนี้คอมเมนต์เต็มไปด้วยคำว่าสวยและสวยเต็มไปหมด